สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะบุหงาพาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตจะเป็นนะคะบ้านทรงโมเดิร์นหลังกว้างๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้มาอัปเดตนานเลยนะคะ ทุกท่านก็หลังนี้เป็นผลงานของช่างหม่ำนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณตรีรักษ์นะคะ เจ้าของบ้านเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่สุวรรณีด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้บุหงาได้รีวิวนะคะเพื่อท่านใดนะคะ ชื่นชอบการสร้างบ้านจะนำเป็นไอเดียได้นะคะ ทุกท่าน หลังนี้นั้นก็จะเป็นผลงานของช่างหม่ำนะคะ เป็นขนาดนะคะแปดคูณสิบสี่ เมตรด้วยกันนะคะ มีนะคะหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถงนะคะสามห้องนอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อนะคะ ในส่วนของครัวด้านหลัง ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะคะ จะทำเป็นสองห้องนอนนะคะ แต่เจ้าของบ้านเห็นว่าอยากทำให้เป็นหลังใหญ่สามห้องนอนไปเลยทีเดียวก็เดี๋ยวจะมีต่อด้านหลังนะคะ ไปอีกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นครัวห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้ก็ทำเป็นห้องนอนนะคะสามห้องนะคะ งบประมาณตอนนี้นะคะก็คือ เป็นงานในส่วนของปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ฉาบเรียบร้อยติดตั้งหน้าต่างแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ งบประมาณรวมเท่าที่เห็น สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ประกอบไปด้วยค่าช่างนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์เท่าที่เห็นประมาณ สามแสน นะคะ ทุกท่านมาชมรายละเอียดด้วยกันเลยนะคะ มองจากด้านหน้านะคะ ก็จะมีสองล็อกเนาะนะคะ ทุกท่าน หน้ากว้างนะคะ กว้างเลยนะคะ หลังนี้ นะคะ ล็อกละสี่เมตรนะคะ หน้ากว้างแปดนะคะ นี่นะคะ ระเบียงนะคะ กว้างเลยนะคะ ด้านหน้าระเบียงนะคะ เมื่อสักครู่บุหงาได้วัดแล้วนะคะ ความสูงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะคะ เป็นบันไดสามขั้นนะคะ ขึ้นในฝั่งขวาแบบนี้นะคะ หลังคาจะเป็นนะคะ เมทัลชีทโทนสีนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ สีน้ำเงินเนาะนะคะ ทุกท่าน มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะ ดังที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตัวบ้านนะคะ ขออนุญาตชี้เนาะจะสูงที่หนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็ลาดเทลงนะคะ ในชนในเสาสุดท้ายฝั่งนี้ แล้วก็ด้านหน้าในฝั่งนี้ก็จะเทลงประมาณนะคะสามสิบเซนติเมตรนะคะ ทุกท่าน โครงสร้างที่ใช้ก็จะเป็นนะคะ โครงสร้างเหล็กทั้งหลังนะคะ ทุกท่าน แล้วก็หลังคานะคะ จะยื่นนะคะ ออกจากตัวบ้านนะคะหนึ่งเมตรในทุกทิศทางนะคะ เดี๋ยวดูด้วยกันเนาะ นี่นะคะ หลังคายื่นหนึ่งเมตรนะคะ สวยเลยเนาะเดี๋ยวพาเดินโดยรอบก่อนนะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้ที่เห็นก็จะเป็นนะคะด้านซ้ายนะคะของตัวบ้านนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นด้านหน้าระเบียงนะคะ ยกพื้นสูงหกสิบเซนเนาะตัวบ้านก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ ประมาณเจ็ดสิบเซนได้นะคะ หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสลับนะคะ แบบสามบานนะคะ ทุกท่านลักษณะนี้เนาะ หน้าต่างที่เห็นนั้นนะคะ ก็จะเป็นหน้ากว้างนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบนะคะ คูณความสูงหนึ่งเมตรสิบนะคะ ขนาดประมาณนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมอบขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท ที่นี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทุกท่านก็ราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะแตกต่างกันไปเนาะดูเพื่อเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะคะนำไปปรับใช้นะคะ ประตูที่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ ก็จะเป็นประตูออกนะคะ ทางด้านข้างนะคะ หากเข้าไปก็จะออกฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกท่านเดี๋ยวจะต่อครัวห้องน้ำนะคะ มาด้านหลัง นี่นะคะ เดี๋ยวถอยให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ประมาณนี้ มุมที่บุหงายืนอยู่จะเป็นด้านหลังในฝั่งซ้ายหากมองจากด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมบริเวณตรงนี้เนาะนี่นะคะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะต่อมานะคะ เป็นครัวเนาะเดินทะลุออกมา ซ้ายมือที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีสามห้องแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดินนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะ นี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็คือถ้ามองนะคะ จากด้านหน้าก็จะอยู่ฝั่งขวานะคะ มีสามห้องนอนนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่นะคะ หน้าต่างขนาดเดียวกันค่ะเมตรแปดสิบคูณ ความสูงหนึ่งเมตรสิบเซนนะคะ ฝั่งนี้เป็นบริเวณห้องนอนทั้งหมดนะคะสามห้อง นะคะ เชอร่าก็จะเป็นโทนสีนะคะมาฮอกกานีนะคะดั้งสูงหนึ่งเมตรนะคะไล่ไปนะคะชนเสาสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมแบบนี้เนาะ หลังคายื่นนะคะหนึ่งเมตรในทุกทิศทางนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะเดินขึ้นไปนะคะบริเวณด้านบนประมาณไหนยังไงตอนนี้ปูกระเบื้องแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ ฝั่งบริเวณทางขึ้นก็จะอยู่นะคะด้านหน้าในฝั่งขวานะคะจะปูกระเบื้องเป็นโทนนะคะลักษณะนี้นะคะ ออกโทนนะคะเทาอ่อนเทาเข้มนะคะเป็นลายหินขัดนะคะทุกท่าน ก็อยู่ที่ไอเดียและก็ความชอบของเจ้าของบ้านเนาะนะคะเลือกได้เลยนะคะ คุณแม่บอกว่าขนาดประมาณนี้นะคะกระเบื้องลายลักษณะนี้ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยสามสิบเนาะแม่เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูภายในด้วยกันอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะทุกท่าน ตารางเมตรละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ นี่นะคะทุกท่าน แล้วก็ ทางขึ้นนะคะอยู่ฝั่งขวานะคะ เป็นบันไดสามขั้นนะคะแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นนะคะคิ้วอลูมิเนียมนะคะ ลักษณะนี้เลยสวยนะคะ ยกพื้นสูงสูงเลยนะคะหกสิบเซนนะคะ คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมีนะคะโอบเสานะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ เดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูด้านบนด้วยกันนะคะ ขึ้นมาจะเป็นบริเวณโล่งๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกท่านมาดูกันนะคะ ฝั่งนะคะ ด้านหน้าระเบียงตรงนี้นะคะ ด้านลึกจะลึกเท่ากันหมดนะคะ ทุกท่านคือหน้ากว้างสี่เมตร ด้านลึกสามเมตรห้าสิบนะคะ ทุกล็อกมีสี่ล็อกนะคะ ระเบียงจะเป็นหน้ากว้างนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านแปดเมตรคูณด้านลึกสามเมตรห้าสิบนะคะ เดี๋ยวยืนมุมนี้เนาะ นี่นะคะ กว้างๆเลยนะคะ ลึกสามเมตรห้าสิบหน้ากว้างแปดเมตรนะคะ ประตูทางเข้าก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ทุกท่านแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปดูหน้าต่างด้วยกันก่อนนะคะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแบบนี้นะคะ หน้าต่างก็จะอยู่ฝั่งห้องนอนนะคะ ด้านขวานะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สำหรับขนาดหน้าต่างนะคะ หน้ากว้างนะคะหกสิบเซนเนาะคูณความสูงนะคะหนึ่งเมตรหกสิบ นะคะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นบานฟิกเปิดไม่ได้นะคะ คุณแม่บอกว่า ต่อบานนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าแบบเปิดได้นะคะ มีบานกระทุ้งเรียบร้อยนะคะ จะเป็นบานละ สองพันห้าร้อย บาทเนาะเผื่อท่านใดอยากซื้อแบบนี้ แต่ในส่วนของราคาก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะเผื่อเป็นไอเดียนะคะ กระจกก็จะเป็นโทนใสนะคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ ทางเข้าก็จะอยู่นะคะ ด้านซ้ายมือเนาะ ประตูนะคะก็จะเป็นนะคะ บานละนะคะ ขนาดนะคะจะเป็นแปดสิบคูณสองเมตรนะคะสองบานก็จะเป็นเมตรหกสิบคูณสองเมตร ตรงนี้นะคะ รวมรางรวมอะไรทุกอย่างนะคะเพราะจะเป็นลักษณะเลื่อนซ้ายขวานะคะ ทุกท่านเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเปิดออกในลักษณะนี้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทุกท่าน อันนี้ยังไม่ได้ทาเคลือบนะคะ ถ้าเคลือบก็จะเห็นลายชัดขึ้นนะคะ นี่นะคะเผื่อใครจะนำเป็นไอเดียเนาะ ราคาตรงนี้รวมรางรวมติดตั้งหมดแล้วทุกอย่างนะคะ ในส่วนของทางขึ้นนะคะ ก็จะเป็นบางใบนะคะ ขยักนะคะ สเต็ปสูงขึ้นมาอีกสิบเซนนะคะ ตัวบ้านสูงที่เจ็ดสิบเซนเนาะเดี๋ยวไปดูนะคะ บริเวณด้านในด้วยกันนะคะ เข้ามาเป็นโถงโล่งๆนะคะ ทุกท่าน ก็จะเป็นหน้ากว้างสี่เมตร คูณด้านลึกสิบเมตรห้าสิบเนาะล็อกละสามเมตรห้าสิบนะคะ นี่นะคะ หน้าต่างขนาดเดียวกันหมดนะคะ หน้ากว้างเมตรแปดสิบคูณความสูงหนึ่งเมตรสิบ เข้ามาจะเป็นกระเบื้องนะคะ จะเป็นโทนนะคะ ลักษณะนี้นะคะ โทนออกสีเทานะคะ ลายหินอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเมตรละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ยังไม่ได้ทาสีนะคะทุกท่าน ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นงานต่อเติมครัวนะคะ งานทาสี งานไฟ ติดตั้งฝ้านะคะ ก็เดี๋ยวมีทำเพิ่มเติมจะขออนุญาตคุณแม่มาดูกันใหม่เนาะ นะคะ โล่งๆ เดินทะลุไปก็จะเป็นนะคะในส่วนของครัวที่จะมีการต่อเติมนะคะ แล้วก็ ประตูทางออกนะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ออกด้านข้างแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ทุกท่านชมเนาะ เมื่อสักครู่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะต่อด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของทางเดินทะลุออกไป ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็ขนาดเดียวกันหมดนะคะ หน้ากว้าง สี่ เมตร คูณ สามเมตรห้าสิบนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้มาดูด้วยกันนะคะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ หน้ากว้าง สี่ เมตร คูณด้านลึก สามเมตรห้าสิบนะคะ เท่ากันทุกห้อง ประตูทางเข้าก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ ขนาดของประตูก็หน้ากว้าง แปดสิบ คูณความสูง สอง เมตรนะคะทุกท่าน นี่นะคะ กระเบื้องนะคะ ในส่วนของห้องโถงกับห้องนอนเหมือนกันนะคะ ทุกท่าน ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็จะมีหน้าต่างนะคะ อยู่ด้วยกันสองด้านสองแบบนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าเนาะ นี่นะคะ โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กทั้งหลังนะคะ เดี๋ยวในส่วนของนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมบุหงาจะแปะให้ในท้ายคลิปนะคะ ไปดูได้ตั้งแต่โครงสร้างเนาะ อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องนอนห้องที่สอง ประตูเป็นก้านโยงหมดเลยนะคะ ทุกท่านลักษณะนี้เลยนะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ในส่วนของกระเบื้องแล้วก็หน้าต่างนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนบุหงาก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันใหม่นะคะ แล้วก็ถัดมาห้องที่สามค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่สาม ประมาณนี้เนาะนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวหลายท่านจะมีคำถามเนาะนะคะว่าประตูห้องนอนประมาณนี้บานละเท่าไหร่นะคะ บานละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกท่านแบบนี้เนาะ แล้วก็ประตูไม้ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะ ประตูไม้บานนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท ตีซะว่า สองพัน นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ที่เราเลือกด้วยนะคะ อยากได้ราคาแบบไหนนะคะ ก็จะมีหลากหลายราคาเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ทุกท่านชมอีกรอบนึงนะคะ ห้องโถงหน้ากว้าง สี่ เมตร คูณนะคะ ด้านลึก สิบเมตรห้าสิบ ห้องนอนกว้าง สี่ เมตร คูณด้านลึก สามเมตรห้าสิบ มีสามห้องนอน บริเวณนี้เดี๋ยวจะต่อห้องครัวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กทั้งหลังนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะ อย่างที่แจ้งก็คือทำเป็นรางนะคะ แล้วก็รวมติดตั้งเบ็ดเสร็จนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวออกไปด้านหน้าด้วยกันนะคะ หลังนี้ยกพื้นสูงมากๆนะคะ ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าระเบียงแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ทุกท่านตอนนี้บุหงาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นขนาด แปด นะคะ คูณ สิบสี่ ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีต่อด้านหลังไปอีกนะคะ จะเป็นขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวรอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณตรีรักเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่สุวรรณีด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้รีวิวเนาะเผื่อท่านใดชื่นชอบแบบนี้นะคะสำหรับในส่วนของงบประมาณนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะขึ้นอยู่กับช่างนะคะ แต่ขออนุญาตแจ้งนะคะ ช่างมัมจะเป็นญาติเจ้าของบ้านนะคะ ก็ ราคานี้ราคาญาตินะคะ ทุกท่านก็ ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ เราสร้างให้ใครนะคะ แล้วก็จ้างช่างแบบไหนยังไงด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีความเปลี่ยนแปลงบุหงาจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันใหม่นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ